จั๊กกะแหล๋น หนุ่มบ้านนอกขี้เล่นและซุ่มซ่าม ที่มีนิสัยพูดจาแหลนๆ ตลกๆ กับเพื่อนๆ เขาใช้ชีวิตแบบสบายๆ ในหมู่บ้านเล็กๆ กับครอบครัวและเพื่อนสนิท จั๊กกะแหล๋นมีความฝันอยากออกไปทำงานในเมืองใหญ่ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง จั๊กกะแหล๋นตัดสินใจออกจากบ้านเพื่อไปหางานทำในเมือง ระหว่างทางเขาเจอเหตุการณ์ฮาๆ ทั้งเรื่องเข้าใจผิด การโดนหลอก และสถานการณ์ตลกๆ ที่ทำให้ผู้ชมขำไม่หยุด เขายังได้พบกับสาวสวยในเมืองที่ทำให้หัวใจเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ เมื่อไปถึงเมือง จั๊กกะแหล๋นเจอชีวิตที่แตกต่างจากบ้านมาก เขาต้องเรียนรู้การปรับตัวกับงานใหม่ เพื่อนร่วมงานที่แปลกๆ และความวุ่นวายในเมือง มีฉากตลกที่เขาพยายามใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ แต่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายตามมา จั๊กกะแหล๋นเริ่มสนิทกับสาวที่เจอระหว่างทาง และพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีทั้งความหวานและฮา แต่ก็มีอุปสรรคเข้ามาทดสอบความรัก ทั้งเรื่องเข้าใจผิด และการห่างไกล จั๊กกะแหล๋นต้องเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ใหญ่และรับผิดชอบมากขึ้น หลังจากผ่านเหตุการณ์วุ่นวายมากมาย จั๊กกะแหล๋นเริ่มเข้าใจชีวิตและตัวเองมากขึ้น เขาแก้ไขความผิดพลาดที่ผ่านมา และเริ่มสร้างอนาคตที่มั่นคง บทเรียนและมิตรภาพทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น จั๊กกะแหล๋นกลับไปเยี่ยมบ้าน พร้อมกับความสำเร็จและประสบการณ์ในเมือง เขาได้พบกับครอบครัวและเพื่อนๆ อีกครั้ง พร้อมกับความฝันที่ยังไม่สิ้นสุด หนังจบด้วยบรรยากาศอบอุ่นและความหวังของการเริ่มต้นใหม่